สวัสดีครับ มา วันนี้จะเป็นเมนูอย่างครับ กะปิ ตาเลียเคียง น้ำพริกน้ำปลาว่ะ อันนี้อะไรจ๊ะ โอ้โห น้ำพริกอ่อง แน่นอนเลย ต้องเป็นพริกอ่อง ต่อไปครับ นี่ ปลาแดดเดียว ปลาบ้า แต่คนบ่ได้บ้านะ เออ เอาออกไป เอาออกไป ได้ยินไหมเนี่ย เออ เอาออกไป นี่ นั่นนั่นนั่น ดู ผัก มีถั่ว มีบวบ กินผักละคือขนาด หอมขนาด นำเสนอโดยนาย เจ้าไปวิ่งสันเขื่อนมา ผักขี้เหล็กครับ สันเขื่อนนักขนาดนัก มา ตักข้าว คือขนาด นี่น้ำพริกอ่องได้กินทั้งหมู่บ้านเลยจะได้เนี่ย
สามมื้อ
อ๋อ กินให้ได้สามมื้อนะ ห้ามกินมื้อเดียวให้หมดนะวะ ห่อมาหื้อสามมื้อ จะห่อมากินมื้อเดียววะ ปลาแดดเดียวทอด อร่อย มาครับ น้ำพริกอ่อง โอ้โห ขี้เหล็ก ขี้เหล็กสันเขื่อน สุดยอด ชะอม แล้วครับ มะบวบ บวบต้มหอมหวาน แซ่บครับ